สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sally Channel นะวันนี้เล่นเกมแบบว่าแบบว่าเปลี่ยนชุดแบบว่าไม่ต้องใช้เงินนะคะ นี่จะเป็นยังไงไปดูเลย แบบว่าเปลี่ยนชุดนะ นี่สามเราสามารถเปลี่ยนชุดได้ทำไมทุกคนสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าเราไปเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้นะ นี่ตอนแรกมันอาจจะไม่มีเราต้องไปตรงนี้นะคะแคตตาล็อกแล้วก็มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเต็มเลยนี่นะคะเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าเอาออกนะ สามารถเอาอันนี้ออกได้ แล้วก็สามารถใส่ได้นะคะนี่ ถ้าไม่เชื่อดูนะทุกคน นี่เราจะใส่นี้ นี่ เปลี่ยนได้จริงนะคะ นี่แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เรานะ นี่นะเพื่อนก็เปลี่ยนเต็มยศยศเต็มเลยนะ ไหนไปดูเพื่อนหน่อยดี เราสามารถซูมได้เหมือนเดิม อุ้ยคนนี้แต่งตัวคล้ายๆเราเลยแฮะ ไปดูหน่อยสิ โอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อนสามารถรับก็ได้ด้วยนะ ทำไมเพื่อน นี่นะคะสามารถเปลี่ยนหน้าได้ด้วย แล้วเปลี่ยนหน้าเป็นอันอื่นก็ได้นะ เราอยากใช้หน้านี้ มีหลายอันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าวันฮาโลวีนนะคะแบบว่าใส่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าชุดชุดมาให้เลยนะคะ นี่ไปชุดมาให้เลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้คือสวยมาก ตรงนี้สวยมากทุกคน เราอยากได้แบบอันนี้นะทุกคน เราต้องไปเปลี่ยนตรงนี้นะ ใส่มาให้หมดแบบนี้นะ อุ้ย เราไปเผลอทิ้งทำไมล่ะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ก็จะได้มาแล้วนะคะ เราขออันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่าขาข้างเดียวนะนี่ นี่สวยมาก ปังปุริเย่ปิ้งปงปุรุยัง เออพูดอะไรเนี่ย นี่นะคะสวยมากเลยนะคะนี่ แล้วก็แบบว่าแต่งตัวได้ตามสบายเลยนะคะ ตรงนี้เป็นการเอาออกบอกไปแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ากล่องสุ่มนะคะ สุ่มชึบ ชึบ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 ได้เป็นนี้นะคะ แบบว่า แบบว่าหัวไดมอนด์แล้วก็อู้แล้วก็มีหุ่นยนต์ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สุ่มได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอาให้มันขาวๆหน่อยหรือเปล่า นี่ปรับได้ทุกเฉด นี่ปรับได้ทุกเฉดเลยนะคะนี่ผมเราเป็นสีม่วง นี่นะ ปรับได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะกลับกลับเป็นคนเดิมนะ อันนี้ก็จะเป็นของเยอะแยะเลยนะ เพราะว่าเราแต่งตัวเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนูอันนี้เป็นท่าเต้นนะคะ นี่เยอะจักเยอะจักแล้วก็มีแบบนี้ เยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่ เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคะ เราเปลี่ยนชื่อนะ กดผิด นี่นะคะก็ก็เปลี่ยนชื่อไปมั่วๆแล้วมันก็ไม่ได้นะดูนะคะมันกลายเป็นเรื่อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนฉากนะตรงนี้เป็นฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้มีหลายฉากเราชอบฉากนี้นะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแบบนี้นะมุมมอง อุ้ยอุ้ย อู้มุมมองมุมมองน่าดูมากเลยนะ เฮ้ยเราไปปรับผิดโธ่แล้วมันจะกลับเหมือนเดิมได้ไหม ถามจริง เฮ้ยอันนี้เจ็ดสิบอยู่ใช่ไหม เจ็ดสิบ โอเค เหมือนเดิมยังอ่ะทุกคนทุกคนว่าเหมือนเดิมไหมอ่ะ น่าจะเหมือนเดิมนะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่ากระดาษอะไรก็ไม่รู้นะ เออคืออะไร สมมติแบบเลยเราซื้อมา นี่นะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าชวนเพื่อนมาได้นะคะชวนเพื่อนหลายๆคนนี่ก็มีเพื่อนหลายคนเลยนะคะนี่ชวนชวนมาทุกคนเลยก็ได้อุ้ยแสงอะไรชวนมาทุกคนเลยก็ไม่ได้นะตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าปิดอันนี้นะคะนี่ นี่เราเปิดไว้หรือปิดไว้เอาปิดไว้อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าการคุยกันนะคะสามารถพิมพ์แล้วก็ส่งได้นะกด enter แล้วมันก็จะส่งนะ เห็นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิม นี่เป็นประมาณนี้นะคะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ นี่ ชึบ เราจะมาปิดคลิปกันฮะมันมีแค่นี้เนี่ย มีแค่นี้ทุกคน โอเคมาปิดคลิปกันเลยสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย.